อัปเดต 2 ไอเทมน่าใช้จากแบรนด์เฌอ 2 เซรั่มไอเทมนี้นะครับเหมาะกับใครบ้าง น่าใช้น่าลองแค่ไหนน้องโก้อัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาอวดไอเทมใหม่นะครับจากแบรนด์ที่น้องโก้ยังไม่เคยลองใช้ แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นคือแบรนด์เฌอนั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์เฌอเนี่ยนะครับเขาเป็นสกินแคร์แบรนด์ของคนไทยนะครับซึ่งมีการผสมผสานระหว่างเจ้าตัวเวชสำอางนะครับแล้วก็เป็นสกินแคร์โดยเฉพาะเป็นสกินแคร์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ โดยเฉพาะเป็นสมุนไพรไทย ซึ่งน่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆเลยทีเดียวนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ก็เลยหยิบไอเทมนะครับมาจากแบรนด์เฌอทั้ง 2 เซรั่มนี้เลยนะครับเป็นเซรั่ม Baby Skin Serum นะครับตัวนี้เป็นเซรั่มลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ Acne Oil Control Serum นะครับเป็นเซรั่มที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาสิว 2 ไอเทมนี้นะครับจะน่าใช้น่าลองแค่ไหน เรามาทำความรู้จักเขาทีละไอเทมกันดีกว่าครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ไอเทมแรกเลยดีกว่าครับใครที่เริ่มมีปัญหาสิวหรือว่ามีผิวหน้าที่มันนะครับรีบมามุงกับไอเทมนี้กันเร็วๆนะครับนั่นคือเจ้าเซรั่มตัวนี้นะครับจากเฌอเขามีชื่อเต็มๆว่าเฌอ Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าเซรั่มตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นนะครับแต่มีเนื้อที่บางเบา แล้วก็ซึมได้เร็วไม่เหนียวหนาเลยนะครับเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมนะครับมาจากเจ้าตัว Hyaluronic Acid หรือว่า HA นะครับช่วยเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดจากชะเอมเทศนะครับช่วยให้ผิวนะครับดูสว่างดูกระจ่างใสลดเลือนรอยสิวจุดด่างดำนั่นเองครับส่วนในเรื่องของสารสกัดที่ช่วยจัดการดูแลปัญหาสิวนะครับก็อย่างเช่นเจ้าตัวพญายอนะครับแล้วก็เจ้าตัวชุมเห็ดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับช่วยยับยั้งสาเหตุของการเกิดสิวนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดสิวได้อย่างดีมากๆครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆเหมือนกันนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้เขามีชื่อว่า Cher Baby Skin Serum นั่นเองนะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Baby Skin นะครับคือสามารถช่วยลดเลือนในเรื่องของริ้วรอย ร่องลึกนะครับหรือว่าปัญหาพวกรอยตีนกานะครับเส้นริ้วรอยบริเวณหน้าผากร่องแก้ม หรือว่าหางตาต่างๆนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆเลยก็คือเจ้าตัว HA หรือว่า Hyaluronic Acid นะครับที่ช่วยเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับแล้วก็ให้ผิวเนี่ยดูอิ่มฟูแล้วก็เติมเต็มริ้วรอยต่างๆ ได้เป็นอย่างดีมากขึ้นนั่นเองครับส่วนใครนะครับที่กังวลในเรื่องของปัญหาผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายนะครับสกินแคร์จากแบรนด์เฌอนะครับเขาก็มีความอ่อนโยนมากๆนะครับเขาระบุไว้เลยครับว่าปราศจากในเรื่องของพาราเบนหรือว่าสารกันเสีย ปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมแล้วก็สีนะครับแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิว แล้วก็ยังเป็น oil free อีกด้วยนะครับถือว่าอ่อนโยนมากๆ ใครที่ผิวแพ้ง่ายสบายใจได้เลยนะครับเป็นไงบ้างคะสำหรับไอเทมเด็ดนะครับ2เซรั่มตัวนี้จากแบรนด์เฌอสำหรับตัวน้องโก้ถือว่าน่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆ ตัวน้องโก้นะครับขอไปทดลองใช้ดูก่อนสักสัปดาห์ 2 สัปดาห์ดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วจะรีบมาอัปเดตให้ดูอย่างแน่นอน ส่วนใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะทิ้งทั้งชื่อ ทั้งราคา แล้วก็ Facebook Fanpage ของเขาไว้ที่ Information Box ด้านล่าง ลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบ แล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับ ในคลิปหน้าน้องก็จะมาอัปเดตไอเทมอะไรเด็ดๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย